เห็นไหมแค่เขาสีคล้ายๆแบบนี้เราก็คิดว่ามันเป็นซูชิแล้วก็มีวาซาบิเลยอะทั้งๆที่มันไม่ได้เป็นก้อนเป็นอะไรเลย
Papapha มาแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ Papapha นะคะค่ะวันนี้ทดลองทำสไลม์ของเราเราจะมาใส่นี่เลยไข่กุ้งกันค่ะ นี่นะพอเรารู้ว่าที่ตลาดนัดมีขายนะกล่องละ20 บาทเราก็รู้สึกฟินมากเพราะปกติต้องไปซื้อที่แมคโครกล่องละ300กว่าบาทแล้วก็เหลือทิ้งค่ะตอนที่กินเอสมาตอนนั้นนะคะนี่วันนี้เรามีสีส้มกับสีแดงนะจะทำออกมานะจะเป็นยังไงเนาะแล้วเรามาชิมสีส้มกันก่อนเลยว่าจะเป็นยังไงนะคะทุกคนเขาก็จะบอกว่าจริงๆมันไม่ใช่ไข่กุ้งหรอกมันเป็นไข่อะไรสักอย่างเนี่ยแต่ว่าเราเรียกว่าไข่กุ้งค่ะเห็นนะมันก็จะกรึบๆอะเนาะกรึบๆ เค็มมาก รอนี้นะ เค็มเหมือนกันอร่อยดีอ่ะ และเราก็จะใส่วาซาบิลงไปด้วยแต่อันนี้ไม่กล้าชิมนะเป็นคนไม่กินวาซาบิค่ะทุกคนดูดิไม่กล้าชิมหรอกนะดู จะทำออกมาแล้วเป็นยังไงนะคะขอไลค์คนหนึ่งไลค์แล้วตามดูกันเลยค่ะถ้วยแรกนะเดี๋ยวเราจะใส่กาวลงไปทั้งหมดครึ่งขวดนะคะ ใส่ไข่กุ้งสีส้มลงไปเลยค่ะ1 2แล้วก็คนเลย โอ้เขาก็จะเป็นเม็ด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 แบบนี้ค่ะทุกคนดูดิ work มาก สีเปลี่ยนเป็นสีส้มขึ้นมาทันทีเลยแสดงว่าไข่กุ้งเขาค่อนข้างที่จะแบบละเอียดมากเลยนะคะ พอได้แบบนี้เราก็ใส่น้ำยาทำสลามลงไปค่ะปื๊ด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  เราเคยทำสลามไข่กุ้งนะคะแต่ว่าเป็นไข่กุ้งปลอมๆค่ะไม่ใช่ของจริงแบบนี้เอาโฟมมาใส่ค่ะทุกคน แต่อันนี้ของจริงค่ะ original คือเม็ดเล็กมาก มันไม่เหมือนเม็ดโฟมวันนั้นที่เราทำเลยนะนี่ ใส่บอแรกไปนิดนึงเป็นหรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่เขาอาจจะคายตัวก็ได้นะความเค็มของเกลือต้องทำให้เป็นสิ <laughs> ความเค็มของไข่กุ้งค่ะนี่ทดลองดูว่าจะทำได้ไหมเนาะ สสารความเค็มนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองใช้มือจับเลยนะจะเป็นยังไงโอ้ เฮ้ยนุ่มอ่ะแล้วมันเป็นกรึบๆด้วยค่ะกรึบๆถ้าเข้ากันดีแล้วต้องเนื้อดีแน่นอน รู้สึกจะเหมือนทำได้แต่มันก็เหลวอยู่ในเนืองนะเหลวอยู่ข้างในในยังไงไม่รู้ นี่เดี๋ยวต้องใช้มือนะคะค่อยๆนวดค่ะนวด นวดจนกว่าจะจับตัวเป็นก้อนค่ะทุกคนนี่ค่ะทุกคนเสร็จแล้วเห็นไหมเฮ้ยดีมากเลยอะไม่คิดว่าจะทำออกมาแล้วดีขนาดนี้นะดูดีมันจะเป็นเม็ดแบบเม็ดไข่เม็ดมันแบบเนี้ยแล้วก็เนื้อออกมาค่อนข้างที่จะจิ้มฟินมากดูนะ ดู Original คือมันดีกว่าเราเอาโฟมมาใส่ค่ะเพราะมันมองเห็นไข่ปลาเม็ดเล็กๆเล็กๆเต็มไปหมดแต่ว่ามันข้อเสียก็คืออยู่ไม่ได้นานค่ะเล่นได้แค่นี้นะวันนี้นะพรุ่งนี้ก็เสียแล้วค่ะนี่พอเราเอาออกจากตู้เย็นเนาะเล่นเสร็จก็ต้องล้างมือด้วยเนาะมาเดี๋ยวเราจะมาลองทำสีแดงดูค่ะว่าสีแดงทำออกมาแล้วจะสวยเหมือนสีส้มหรือเปล่า อันต่อไปนะเราก็เทกาวลงไปเทกาวลงไปค่ะพี่พาเทกาวค่ะ ขอเพลงที่มีกาวออกมาค่ะดืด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 ตืดตืดตืดดืดตืดตืดตืดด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 ืด เรามาใส่สีแดงกันบ้างค่ะใส่2ช้อนเหมือนกันเลย1 2นี่ เยอะเลยนะคะคน สีแดงสวยดูสิโอ้สีแดง work work มากๆค่ะ work work น้ำยา Papapha รวมกันกับบอแลกนะคะไม่งั้นมันจะเหลวไปค่ะ นี่อันนี้น้ำยา Papapha นะคะ ส่วนอันนี้บอแลกค่ะ ใส่เยอะเลยเห็นไหมเป็นวุ้นๆเลยเป็นเยลลี่เยลลี่วุ้นๆเลยค่ะทุกคนดู เดี๋ยว Papapha ไปนวดก่อนนะคะสีแดง ค่ะสีแดงเรียบร้อยแล้วเห็นปะสีแดงก็สวยสีส้มก็สวยค่ะ work พอกันเลยเห็นปะดูหู แผ่ให้ดูนะมันเป็นแบบเป็นที่น้องๆต้องชอบแน่มันเป็นกรึบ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 แล้วสีสวยมากนะเราน่าจะมีเหมือนลูกปัดหรืออะไรที่มันเป็นคล้ายๆแบบนี้เนาะทำออกมามันก็จะคล้ายกันเลยค่ะแล้วก็สามารถเก็บสลามไว้ได้นานกว่าใช้ของกินนะคะแบบนี้โอ้โหมาทดลองให้ดูแล้วนะสำหรับคลิปนี้เนาะมาเดี๋ยวเราจะมาลองใส่พระเอกของเรานั่นก็คือวาซาบิกันใช่ปะก่อนจะไปลองจิ้มฟินก่อนดู เนื้อดีอะเนื้อดีมากดูยืดมากค่ะเดี๋ยวเราจะมาปนกันที่หลังให้ดูเนาะ นี่ค่ะต่อไปนะเราก็จะใส่กาวลงไปก่อนค่ะแล้วค่อยใส่วาซาบิเหรอ Papapha ใส่วาซาบิก่อนดีกว่ามาเรามาลองดูว่าจะเป็นยังไงร้อนแค่ไหนทุกคนมาแล้ววาซาบิโอ้โหเขียวมาเลยจ้าเราควรจะใส่ไปเลยโอ้ สีสวยจัง วันหลังมาทำสลามวาซาบิอย่างนี้กันบ้างของปลอมนะอันนี้ของจริง จะเป็นไหมอะในเมื่อมันทั้งเผ็ดทั้งขมทั้งร้อน <laughs> ใส่เข้าไปครึ่งขวดค่ะทุกคนโอ้ ที่ขนลุกมากค่ะคนเลยนะมันเหมือนไอติมชาเขียวยังไงก็ไม่รู้อะเหมือนมากสีเขียวเดี๋ยวเราจะใส่น้ำยาลงไปก่อน 3-4 ปื๊ด1 2 3 4 5คนดูเป็นไหมชึบพอจะเป็นอยู่แล้วก็ใส่บอแลกไปค่ะ1 2 3 4 5นี่ค่ะแตกตัวเป็นชั้นๆเหมือนขนมชั้นแล้วค่ะตอนนี้ดู work ไหม ยกขึ้นมา พอจะเป็นสลามอยู่นะ แต่ก็เหมือนจะนิ่มเหลวๆเปลวๆไปค่ะทุกคน เราใส่วาซาบิมากไปหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ดูดิ มันเหมือนจะไม่เป็นเลยอ่ะ มันเละมากค่ะ นี่ จับตัวเป็นก้อนได้แค่นี้นะ แล้วก็คายหายไปค่ะ คายหายไปจริงๆ ดูหายไปแล้ว งั้นเราต้องใส่บอแลกเยอะๆ
แล้วใส่บอแรกเยอะขนาดนี้จะทำให้เป็นสไลม์ไหมดู โอ้มันจะจับตัวเป็นก้อนเห็นไหมคะแล้วเขาก็ค่อยๆคลายสสารของเขาออกไปค่ะ
สรุปแล้วทำแล้วเป็นสลามเย้ เราต้องใส่บอแลกเยอะหน่อยค่ะ เยอะกว่าพวกนั้นเยอะๆเลย work เยอะกว่าพวกนั้นมากๆเลยค่ะ ดู สลามวาซาบิเจ้าแรกของโลกนี้ <laughs> พี่ผาโอ้สุดยอดไปเลยนี่เห็นไหมเจ้าแรกของโลกนี้เลยนะคะ เหมือนใบเตยมากกว่า ถ้าไม่ได้ดุ้งแต่ต้นว่าใส่วาซาบิเข้าไปนะ ต้องคิดว่าเราใส่ใบเตยลงไปแน่ๆ เห็นอย่างนี้อะขนมปังสังขยาขึ้นมาทันทีเลย ดูเหมือนมากค่ะทุกคนดู เดี๋ยวเราจะมาลองจัดจานดูนะ ว่าจะเป็นแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นหรือเปล่านะมาลองดู จัดให้เห็นกันตรงนี้เลยจ้า เอาจานมาด้วยค่ะ จับให้มันเป็นก้อนๆค่ะ เป็นก้อนๆเล็กๆทาดา เห็นไหมเหมือนเลยพี่พา แค่มีชามอันนี้มันก็เหมือนแล้ว อีกอันนึง เราก็คิดว่ามันเป็นซูชิ แล้วก็มีวาซาบิเลยอะทั้งที่มันไม่ได้เป็นก้อนเป็นอะไรเลยดู โอ้ สะบัดกล้องแตกจ้า ดู work ไหม เรามาปนกันเลย ชึบชึบชึบ สามสีจ้า นี้ ดีไม่เอาตะเกียบมาด้วยนะคะเจ๊พา สีจะเป็นสีอะไรคะ ปนกันสามสีดูโห สวยมากค่ะ วันนี้นะคะ ใครหิวซูชิไปหาซื้อซูชิมากินกันเลย ดูด้วยแล้วก็กินเข้าไปด้วยค่ะ โอ้โห ดูโห work มากค่ะ อันนี้ก็ส้มแบบส้มใช่ไหมพี่พาเอ๊ยยังไง ดู ยืด ยืดไม่เยอะ ยืดเป็นแผ่บางแบบนี้เลย มา เดี๋ยวเราจะมารวมกันทั้งหมดเลยค่ะ สีส้ม แดง สีเขียวค่ะ ดู โอ้ น่าเล่นมาก แผ่บางค่ะ แผ่บาง ปนกันสามสีแล้วมีกลิ่นวาซาบิกลิ่นอายของอาริกิโตะอาริกิโตะ ยังไงพี่ผาโอเก้งกเดสกา เลยแบบญี่ปุ่นนะองวา โคนิชิวา อะไรพี่ผา โอนิสึกะวา ดีนะน้องๆไม่รู้ใช่ไหมว่า Papapha พูดว่าอะไรแซวนี่ work มากเลย เดี๋ยวคลิปถัดไป Papapha จะเอาอะไรมาทำอีกก็ให้น้องๆกดติดตามไว้ให้ดีนะคะ ถ้ายังไงคลิปนี้ Papapha ไปแล้วค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอน ขอบคุณน้องๆที่ติดตามกันมาจน 800,000 sub ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ